ตื่นมานะคะ ได้มาดูต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ <laughs> กะเพรานะคะเอามาลงจากบ้านนะคะ นี่ก็ใบ ผักชีเลื่อยนะคะ เวลาซื้อมาทานแล้วก็เอามา <laughs> เอามาลงไว้นะคะเพื่อนๆงามนะคะนี่นะคะ ไม่รู้ต้นอะไรบ้างนะคะ ต้องถอนออกบ้างแล้วก็ปลูกหญ้าให้แมวด้วยนะคะนี่นะ แก่จนออกออกดอกแล้วนะคะนี่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เด็ดทานนะคะ ผักชีเลื่อยงามนะคะนี่โหระพาก็งามนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ว่าจะเอาต้นไม้ที่เราแบบว่าไม่ได้ไม่มีประโยชน์ออกนะคะ ก็จะเอาผักสวนครัวอะไรเล็กๆน้อยๆมาปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ได้ทานด้วยเนาะ นี่เอามาจากบ้านนะเอ่อนี่เมย์เอามาจากบ้านต้นนี้นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่นะคะเมย์ซื้อเอามาทานแล้วรากมันนะคะต้นน่ะนะเมย์ก็เอามาปักมันก็เป็นนะคะนี่นะคะ มาจากบ้านคิดถึงต้นไม้นะคะนี่ออกดอกนะคะ ออกดอกสะพรั่งหลายดอกเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะเป็นตุ่มอยู่นี่นะคะ ก็ต้นไม้มงคลนะคะหน้าบ้านยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ไม่อยู่เกือบเดือนนะคะ ก็บางต้นก็เฉานะคะอย่างต้นนี้นะคะเฉาไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะเขาจะมี มันมีหน่อมีอะไรของเขาอยู่นะคะวาสนาก็ยังโอเคอยู่นะคะยังงามใช้ได้อยู่ บางอย่างก็เฉาบางอย่างก็งาม <laughs> ตามสภาพนะคะ อันนี้เสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆค่ะเอามาต้นน้อยเขาก็แตกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ไม่รู้ต้นไม้มงคลอะไรบ้างนะคะเมย์ชอบเมย์ก็ ซื้ออย่างเดียวนะคะแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> อยากได้ก็ชี้มือนะคะ อันนี้ก็ ใบเหลืองก็เด็ดออกบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เกล็ดมรกตหรืออะไรเขาเรียกเกล็ดมรกตอะไรนะคะก็เพื่อนให้มานะคะกิ่งหนึ่ง เมย์ก็มันก็แตกของมันไปนะคะนี่ก็มาแยกกระถางไว้ตรงนี้กระถางเล็กกระถางน้อยนะคะเพื่อนแต่ว่าชวนชมเมย์นี่ เพี้ยลงนะคะ เพี้ยลงไอ้นี่หมดเลยนะคะดอกเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนออกเต็มต้นทั้งปีนะคะ โอ้พญานาคราชก็ เลื้อยสวยงามอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ พอเช้ามานะคะ ก็ได้ดูต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ เล็กน้อยๆนะคะยามเช้านะคะก็สดชื่นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เนาะ ไอ้ต้นที่เราแบบไม่ต้องการนะงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> อ่าพวกต้นวัชพืชนะคะต้นอะไรไม่รู้เนี่ยเขียวๆนะคะเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ไม่อยู่แต่สามอาทิตย์นะคะไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรมาขึ้นเต็มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องแบบ ถอนนะคะนี่ก็ ถอนเอาไว้บ้างนะคะ เลื้อย <laughs> งามมากๆเลยนะคะ ไอ้พืชไอ้ผักที่ต้นที่เราแบบไม่ต้องการนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้เขา โตไวมากๆเลย เต็มเลยนะคะกระถาง มีทุกกระถางเลยนี่นะคะ ก็ยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ออกมานะคะ <laughs> ได้ เจอต้นไม้ที่เราปลูกก็สดชื่นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ เอ่อแคนตัสนะคะ ปลูกในกระถางไม่งามเอาลงดินมันก็เลยนะคะ <laughs> บางงามในดินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ ดูต้นไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บายบายค่ะ ดูต้นไม้สวยๆงามๆด้วยกันจ้า